สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่างานเยอะมากสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา พูดถึงเรื่องการปาดฝานะครับ ปาดหน้าฝาว่าปาดเพื่ออะไร แล้ว ตามสไตล์ของผมเนี่ย ผมชอบปาดเงาหรือปาดด้าน ในความคิดเห็นของผมมันแตกต่างยังไง อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเฉพาะหลักการของผมความคิดเห็นของผมนะครับ ตรงกันข้ามไม่ได้หมายความว่าผิด แต่ทุกอย่างมันต้องมีสไตล์เป็นของตัวเอง โอเคปะงั้นไปดูกัน ระหว่างทางที่เราจะไปดูการปาดฝากันนะครับ ก็นี่นะครับผม ยุ่งมากนะครับ แต่ละวันตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้ว ยังไม่ได้พักกันเลยนะครับ ทั้ง X Max ทั้ง 110i นะครับผม เยอะมาก ส่วนตัวผมเนี่ย ช่วงนี้ผมจะเป็นคนดูแลงานฝาสูบทั้งหมดในร้านนะครับ คือจบที่ผมคนเดียวเลยนะครับ เนี่ย ฝาที่ผมกำลังทำอยู่ ตอนนี้ออเดอร์น่าจะเป็นหลักร้อยฝานะหลักร้อยฝาแล้วนะครับผม ไป แล้วเดี๋ยวก็มีช่างกำลัง ลุยงานทำข้อเหวี่ยงทำอะไรกันอยู่ ก็ เดินคล่องแล้วครับโรงกลึงตอนนี้ พนักงานเราก็ประมาณ 11-12 คนแล้ว เต็มระบบแล้ว อันนี้ก็กำลังถ่วงข้อเหวี่ยงอยู่นะครับผม เจาะรูเพื่อถ่วงข้อเหวี่ยง อ่ะ งานข้อเหวี่ยงนะครับ เป๊ะแน่นอน อ่ะทีนี้เราก็มาถึงเข้าเรื่องแล้ว นี่มาถึงเจ้าหน้าเครื่องที่เราจะปาดฝาให้ชมว่า ปาดแบบไหนคือสไตล์ผม สำหรับฝาลายแบบที่เราจะใช้ปาดในวันนี้นะครับ ก็คือฝาเวฟ 110i นะครับ ลูก 56 มิล วาล์ว ID 28 มิล วาล์วไอเสีย 24 มิลนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะทำการปาดฝาไม่ว่าจากกรณีใดๆทั้งสิ้น เราต้องรู้ก่อนว่าปาดไปเพื่ออะไรอ่ะ อันดับแรกนะครับ หัวข้อแรกเลยผมจะบอก ปาดเพื่อการซ่อมแซม รถทำมาแล้วขี่มาเยอะประกงประเก็นแลบหรือว่าน้ำดงน้ำดัน นะครับ หรือว่าเก่าเอามาทำใหม่ เราก็ปาดเซตเบาๆนะครับ การปาดกรณีนี้ควรปาดทั้งหน้าเสื้อสูบและก็ ฝาสูบแต่อย่าลืมนะครับ พอปาดไปแล้วอะไรอะไรมันชิดขึ้น เอาเป็นว่ามันแน่นขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะปาดกันคำนวณของเก่าไว้ด้วย จะได้ขยับหาจุดถูกอ่ะอย่างที่สองปาดเพื่อ modify ปาดเพื่อ modify มีแบบไหน อันดับแรกปาดเพื่อ modify เวลาเขาทำวาล์วโตกันมาเนี่ย บางครั้งบ่ามันต่ำ บ่ามันต่ำแล้ว ตำแหน่งวาล์วไอดีเสียไม่ได้ เขาก็จะทำการใส่หน้าออกใส่หน้าออกเพื่อให้ตำแหน่งวาล์วเช่นอย่างนี้ สมมติเขาคิดว่าจมปุ๊บเขาก็ปาดออกทีละ 0.5 ปาดออกไปปุ๊บเพื่อให้วาล์วมันลอยขึ้นมาอย่างนี้สังเกตออกไหม แต่ข้อเสียของการปาดอย่างนี้คือ ถ้าเกิดเป็นรถชักเดิมนะครับผม โซ่ราวลิ้นมันจะย่อนนะครับ แล้วก็ mark คง mark cam อะไรอาจจะเคลื่อนไม่มากก็น้อย โอเคครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นโรงกลึงของเราเนี่ย ถ้าเป็นรถชักเดิมเราจะไม่ค่อยปาดนะครับผม ถ้าเกิดจะทำวาล์วลอย ผมจะลอยมาตั้งแต่แรกเลย ถ้าจะทำวาล์วให้มันจม drop ลงหน่อยนะครับ ผมก็จะ drop ลงมาแต่แรก วาล์วจมวาล์วลอยเกี่ยวกับความแรงแน่นอนนะครับผม test แรงม้าจะเห็นผลชัดเจน ส่วนใหญ่ผมจะใช้ที่มันแบบลอยๆหน่อย แต่การที่ทำวาล์วลอยก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าอาจจะหลบวาล์วยาก เพราะฉะนั้นองศาในการทำวาล์วที่มันลอยๆเนี่ย ก็ควรจะทำให้หลบวาล์ว ได้นะครับผม หลบวาล์วได้สำหรับผมคือยังไง จิกเบ้าฝาสูบเสร็จ ระหว่างปลายใบวาล์วกับขอบเบ้า ต้องมีระยะอยู่ประมาณ 2.5 มิลเนี่ยระยะปลอดภัยเลยนะครับ โอเค ทีนี้การปาดเพื่อ modify อีกแบบ ก็คือเราจะทำรถมีชักนะครับพอเราจะทำรถมีชักขึ้นมาคันนึงเนี่ย มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าเฮ้ยใส่ไปไม่ได้ขาดนิดเดียว โซ่ราวลิ้นมันตึงเลยเว้ยต้องงัดเข้าต้องอะไรประมาณเนี่ยคือมันขาดนิดนึงอ่ะ ถ้าเกิดปาดฝาออกมิลนึง2 มิลเฮ้ยมันจะใส่ได้โซ่มันลงตัวเฮ้ยโซ่มันพอดีเว้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะทำการปาดฝาเพื่อให้มันลงตัวกับโซ่ราวลิ้นนะครับ ปาดฝาเพื่อแบบประเก็นชักใส่มาทดแทนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการปาดเสื้อปาดฝาเพื่อหาระยะโซ่ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดทำการปาดฝานะครับ เพื่อหาระยะชักที่ดีที่สุด ผมแนะนำ ข้อเหวี่ยงที่เราทำเสร็จแล้ว หัวลูกที่เราต้องการเสื้อประเก็นอะไรเราเซ็ตเสร็จแล้ว ฝา เป็นเดิมๆก่อนจะดีสุด เอาฝาเดิมๆเนี่ยมาปาด หาเลยครับว่า ฝาต้องปาดออกแค่ไหนถึงจะพอดี ปาดออกระยะไหนถึงจะใช้ได้แล้วค่อยทำวาล์วนะครับผม เพราะสาเหตุอะไร เพราะว่าถ้าเราทำวาล์วแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าต้องการปาดฝาออก1 มิลถามว่าทำได้ไหมได้ แต่มันจะกินบ่ากินหน้า45องศา พอกินบ่ากินหน้า45องศาเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องไป ตีหน้า45องศาใหม่นะครับ คือไปกลึงหน้า45องศาใหม่ วาล์วเนี่ยหลังวาล์วมันก็จะเตลิดเข้าไปใช่ไหมวาล์วที่เคยทำมาคู่หนึ่งใช้ได้ ก็ต้อง ตัดวาล์วใหม่อีก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการสิ้นเปลือง เพราะฉะนั้นในการหาความหนาของฝาควรหาไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ควรหาไว้ก่อนตั้งแต่แรก โอเค อันนี้คือเกร็ดความรู้คร่าวๆนะครับ ในสไตล์ผม คนอื่นคิดเห็นนอกเหนือจากนี้ ไม่ได้หมายความว่าผิดนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับการปาดฝาเงากับด้านในมุมมองของผมว่าเป็นยังไงกัน ไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการปาดฝาแล้วก็จิกเบ้า ฝานี้คือยังไม่มีการปาดมานะครับ หลายๆคนถามว่าปาดเพื่ออะไร ผมจะเรียกว่าเป็นการปาดเช็ดหน้า เพื่อให้ดูสวยดูดี เพราะว่าหลายๆคนชอบมองว่าเนี่ยรอยฝาเดิมหน้าฝาเดิมมันไม่สวยมา อย่างว่านะครับ ฝาเดิมเขาไม่ได้ใช้การปาดกับเครื่องกลึงนะครับ เขาใช้การใส่หน้าเลยนะครับ ใช้เครื่องจักรในการใส่หน้า เพราะฉะนั้นเพื่อให้มันดูสวยดูดี เราก็จะทำการเช็ดหน้าปาดมันเบาๆพร้อมกับจิกเบ้าให้เป็น 56 มิล ไป เดี๋ยวทำกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ปาดหน้าฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สไตล์ในการปาดของผมนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมจะปาดแบบ เรียบมากแต่ด้านไม่เงานะครับทำไมถึงเรียบมากแต่ด้านไม่เงา งั้นเดี๋ยวผมขอ อนุญาต แต่งเบ้าฝาสักหน่อยแล้วจะมาพูดให้ฟัง โอเคครับผม ทำไมผมถึงบอกว่าผมปาดแบบเรียบมากแต่ไม่เงานะครับ ก็ถ้าเอาจากความคิดของผมนะครับ อันนี้ผมจะไม่พูดถึง ชนิดของกาว ชนิดของประเก็นการยกหน้าฝายกขอบปอกหรือขันปอนแต่ใดๆแต่ผมจะพูดถึงการปาดหน้าตรงระหว่างเรียบกับเงาทำไมผมถึงไม่ชอบเงา นะครับ ต้องผมนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับ ที่ผมไม่ชอบเงา ก็เพราะว่าผมมองว่าการปาดหน้าตรงแบบลื่นมากเป็นกระจกมากเนี่ย มันเป็นอุปสรรคในการติดกาวประเก็นของผมครับ เป็นอุปสรรคในการติดกาว เป็นอุปสรรคในการที่กาวมันจะทำหน้าที่ยึดเกาะนะครับ เพราะว่าผิวที่มันเรียบแล้วก็เงามาก ผมก็เปรียบเสมือนว่ามันเป็นกระจกอะ การที่เราจะเอากระจกมาแปะกัน2แผ่นใช่ไหมหน้าฝาก็เงา หน้าเสื้อก็เงา มีประเก็นอยู่ตรงกลาง เหมือนว่าซ้ายเป็นกระจกขวาเป็นกระจกมีเหล็กอยู่ตรงกลางสักอันนึงอะ ผมว่าถึงแม้จะมีแรงบีบ แต่ว่าการยึดเกาะประสิทธิภาพของกาวมันทำได้ไม่เต็มที่ เพราะด้วยความเงาความลื่นของมันอ่ะ มันมีคุณสมบัติอะไร เงากับลื่น มีคุณสมบัติในการลดการเกาะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเกาะนู่นนี่นั่นเขม่าคือมันมีคุณสมบัติ หน้าเงาอ่ะมันมีคุณสมบัติตรงตัวมันอ่ะคือมันลื่นอ่ะเอาง่ายๆมันลื่นมากโอเค เพราะฉะนั้น เวลาผมปาดหน้าเงา ถ้าเกิดเจอรถที่กำลังอัดสูงๆเลยชอบแลบนะครับ ชอบแลบ อันนี้ก็อาจจะต้องโทษเครื่องยนต์ด้วยนะแต่ว่าจากประสบการณ์ผมเจอประมาณนี้ผมก็เลยปาดแบบเรียบด้าน ผมคิดว่าการปาดอย่างเงี้ยพอผมปาดเงี้ยผมเจอปัญหาน้อย แล้วก็เวลาผมลอกประเก็นอะไรออกมาผมจะมองเสมอเลยว่าเอ้ย เวลาเราลอกประเก็นลอกอะไรออกมาคือกาวมันก็ยังจะสามารถยึดเกาะอยู่ที่หน้าฝาหน้าเสื้อได้ง่ายเวลาเราทำความสะอาดอย่างเงี้ยเวลาเราถูออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังจะออกยากกว่าแบบเงา แต่แบบเงาผมก็ใช้นะรู้ไหมว่าใช้ตรงไหน เนี่ยครับผมใช้ตรงเบ้าฝาสูบนะครับผมเบ้าฝาสูบทำไมผมถึงใช้ในเบ้าฝาสูบเพราะอะไร อันนี้เบ้ายังด้านอยู่นะครับยังไม่โอเคนะครับผม เอาจากความคิดผมเลย เดี๋ยวหาอุปกรณ์มาชี้เขาหน่อย บริเวณหน้าสัมผัสเรียบนะครับหรือว่าหน้าเรียบในส่วนเนี้ย ผมเน้นเลยว่าผมจะปาดเป็นผิวด้านๆไม่เงาเป็นกระจกสองหน้าไม่ลื่นนะครับผมแต่ เบ้าฝาสูบตรงเนี้ย จำเป็นมากครับถ้าใครมีเวลานะครับขัดให้เงาขัดให้ลื่น เพราะอะไร เพราะว่าเวลาอากาศมันหมุนวนในเนี้ยอันดับแรกมันลดการเสียดสีลดแรงเสียดทานไหลลื่นดีเขม่าไม่เกาะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น อะไรที่มันเงามันก็มีข้อดีของมันอย่างเช่นเบ้าฝาเงา ไอเสียเงาไอดีเงาถามว่าไอดีเงา ได้ไหมหลายคนก็มองว่าไอดีต้องสากๆแต่สำหรับผมนะผมก็ชอบเงาๆนะครับลื่นๆนะครับอากาศพาละอองเข้าไวนะครับไอดีเข้าไวไอเสียก็ชอบเงาๆลื่นๆเพราะว่าเขม่าไม่เกาะเบ้าฝาก็ชอบเงาๆลื่นๆเพราะเขม่าไม่เกาะแต่หน้าฝาไม่ชอบนะครับแต่ก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในบางครั้งเพราะว่าลูกค้าเขาชอบนะครับว่าให้ป่าแบบเงาๆเป็นกระจกแวบๆเนี่ยมันสวยดี แต่ในความคิดผมอะไรที่มันเงาๆอ่ะมันคือลดแรงเสียดทานลดการยึดเกาะนะครับไม่เหนียวนำนะครับคือมันลื่นไหลอย่างเช่นปากคาบูควรเงาลิ้นเร่งควรเงาใช่ไหมอะไรที่ลมมันผ่านเนี่ย แต่อะไรที่กาวมันติดมันก็ควรจะด้านหน่อยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้บอกนะครับว่าใครคิดต่างแล้วผิดผมมาเล่าในมุมมองเล็กๆของผมจากประสบการณ์โดยตรงโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองบอกมาครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปตอบสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ